สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ รองผู้บัญชาการทหารบกติดตามการดำเนินงาน การฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 และภาค 3 ค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก พร้อมคณะประชุมติดตามผลการดำเนินงาน การฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 2/65 ซึ่งมีผู้เข้ารับการฝึกจาก 17 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 111 นาย ทั้งนี้รองผู้บัญชาการทหารบกยังได้ติดตามการดำเนินการ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง โดยกองทัพภาคที่ 3 ได้บูรณาการทุกภาคส่วน หารือและกำหนดแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหา ตลอดจนเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยพบว่าสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันปี 2566 มีแนวโน้มรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากการตรวจพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันกับปี 2565 ซึ่งได้มีการจัดอากาศยานฮท-17 หรือ MI-17 ร่วมปฏิบัติการดับไฟป่า พร้อมเสริมกำลังพลชุดลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าอย่างต่อเนื่อง โดยรองผู้บัญชาการทหารบกเน้นย้ำการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันให้มากกว่าการเข้าระงับเหตุ จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปยังศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร ชนกาธิเบศรดำริ ของมูลนิธิโครงการหลวงตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้าง โดยกองพลพัฒนาที่ 3 ได้ดำเนินการก่อสร้างบนพื้นที่ 21.9 ไร่ เพื่อเป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สืบสานรักษาและต่อยอดตามแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่จะสร้างประโยชน์ทั้งแก่ประชาชนบนพื้นที่สูง และประชาชนโดยรวมของประเทศ จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบกเดินทางติดตามงานด้านกิจการพลเรือน ที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 ที่ค่ายกฤษศรีวราอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 โดยการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 3 ประจำปี 2566 จะมีการฝึกขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึงวันที่ 10 เมษายน 2566 และจะดำเนินการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน และมีความเหมาะสม เข้ารับการฝึกในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจาก 20 จังหวัดจำนวน 200 คน แบ่งการฝึกเป็น 5 หมวดวิชา 135 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มศึกษาเป็นคณะจำนวน 3 กลุ่ม ประกอบด้วยการบรรยายให้เข้าถึงเยาวชน การประชาสัมพันธ์งานด้านจิตอาสาในโซเชียลมีเดีย การพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปฏิบัติงานจิตอาสาทั้ง 3 ด้าน แม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยทหารม้าเพื่อรองรับการเตรียมกำลังในการปฏิบัติการตามแผนเผชิญเหตุของกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 พลโทสาวราแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองร้อยและการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงของกรมทหารม้าที่ 7 กองพันทหารม้าที่ 14 และกองพันทหารม้าที่ 21 กองพลทหารราบที่ 6 พร้อมชมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงสำหรับการฝึกเป็นหน่วยของกองร้อยนั้นถือว่ามีความสำคัญเพราะเป็นหน่วยที่ต้องมีความพร้อมรบสูงเพื่อรองรับการเตรียมกำลังในการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งกองทัพบกได้มอบนโยบายด้านการฝึกมุ่งเน้นการฝึกหน่วยพร้อมรบตามแผนเผชิญเหตุของกองทัพบกและนโยบายด้านการฝึกแม่ทัพภาคที่ 2 การฝึกในที่ตั้งโดยเน้นการเตรียมการและความรู้ตามหน้าที่ใช้แผนเผชิญเหตุมาใช้เป็นแผนในการฝึกของหน่วยแสดงออกถึงสมรรถนะขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์ในการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงตามคุณลักษณะของทหารม้าที่มีความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่และแสดงออกถึงศักยภาพของหน่วย รองแม่ทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมทั้งส่งมอบความห่วงใยให้กับกำลังพลผู้ปฏิบัติงานนะคะที่หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและความห่วงใยเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 พร้อมทั้งรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วยและรับฟังปัญหาข้อขัดข้องพร้อมร่วมกันหารือแนวทางการแก้ไขการปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมาของหน่วยในระดับกองร้อยโดยรองแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำให้มีการปรับแผนการปฏิบัติให้มีความรัดกุมทั้งเชิงรุกและเชิงรับและต้องปฏิบัติด้วยความจริงใจอีกทั้งนำการปฏิบัติ 5 งานที่สำคัญตามนโยบายของพลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 โดยยึดถือและปฏิบัติในทิศทางเดียวกันให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพไม่ประมาทและมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอตลอดจนบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงขับเคลื่อนงานสภาประชาธิปไตยตำบลซึ่งเป็นกลไกการสร้างความเข้มแข็งในชุมชนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้ค่ะได้มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังพลอีกด้วย
ไฟป่าทำให้ระบบนิเวศเสียหาย ป่าไม้ถูกทำลาย เกิดมลพิษ เศรษฐกิจย่ำแย่ กระทบต่อสุขภาพ
เราอยากเห็นธรรมชาติกลับมางดงามอีกครั้ง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อมและชีวิตไปด้วยกัน เพียงหยุดเผาคุณช่วยได้ครับ
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 เป็นประธานในพิธีรับมอบข้าวสารพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาค่ะ พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานข้าวสารจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 3,350 กิโลกรัมเพื่อนำไปให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลา ซึ่งข้าวสารจำนวนดังกล่าวกองพลทหารราบที่ 15 ได้รับการแบ่งมอบมาจากกองทัพภาคที่ 4 โดยกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนานำข้าวสารจากการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ภายในศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริพระราชทานให้กับกองทัพภาคที่ 4 เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้และจัดสรรตามให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ทหารเสนารักษ์กองพันทหารราบที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสาธงชัยลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พันโทวิทยาสาริยาผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีจัดกำลังทหารหมวดเสนารักษ์ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเสาธงชัยจังหวัดศรีสะเกษให้บริการด้านสาธารณสุขในชุมชนชายแดนด้วยการเจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปี 2566 ให้กับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวจำนวน 50 คนซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนลดค่าใช้จ่ายและภาระในการเดินทางไปพบแพทย์ ทางนี้ได้ให้กำลังใจสร้างความอบอุ่นให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พร้อมจะออกให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่องในการดูแลคุณภาพชีวิตโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการ กองร้อยทหารพรานที่ 2011 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลกอลำกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ตำบลกอลำอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ระดมกำลังจิตอาสาร่วมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านกูแบศิราเพื่อพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นแหล่งพักผ่อนของชุมชนรวมถึงเป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมของครอบครัวของประชาชน โดยอ่างเก็บน้ำดังกล่าวค่ะถูกปล่อยร้างมาเป็นระยะเวลานานแต่พื้นที่ภายในอ่างเก็บน้ำมีปริมาณธรรมชาติที่ชุกชุมสามารถใช้เป็นแหล่งอาหารของชุมชนได้การดำเนินการในครั้งนี้นับเป็นการร่วมมือของส่วนราชการในพื้นที่และประชาชนเพื่อพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่รวมถึงเป็นการพัฒนาสัมพันธ์สร้างความรักความสามัคคีภายในชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ชุดทหารช่างของมณฑลทหารบกที่ 28 ได้เข้าซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักให้กับครอบครัวของเด็กชายกันตพลเสือนาที่บ้านเลขที่ 181 หมู่ที่ 1 และบ้านของนายวิทยาอินดูบ้านเลขที่ 10 หมู่ที่ 12 ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุรุนแรงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ ทั้งนี้กำลังพลของมณฑลทหารบกที่ 28 จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนกว่าบ้านพักอาศัยจะมีความแข็งแรงมั่นคงและเหมาะสมกับการอยู่อาศัยเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปันช่วยเหลือกันต่อไป มณฑลทหารบกที่ 22 ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างการรับรู้ความรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้กับกลุ่มเยาวชนค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนปทุมพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างการรับรู้และเสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติให้กับกลุ่มเยาวชนโดยมีพลตรีอัครพลมูลประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานเพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนคนไทยรักในชาติหวงแหนแผ่นดินเทิดทูนและจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เยาวชนคนไทยแสดงพลังจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเป็นการพัฒนาเยาวชนในด้านคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยและเป็นการช่วยเหลือสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีศีลธรรมเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและเพื่อนำไปจัดในกระบวนการเรียนการสอนแก่นักศึกษาในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกิจกรรมค่ะการแสดงประกอบด้วยแสงสีเสียงในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยและเรื่องความเสียสละของบูรพมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์บริบูรณ์ธนวัฒน์ค่ายเมงรายมหาราชในโอกาสนำเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ทัศนศึกษาสถานที่ภายในค่ายเมงรายมหาราช ซึ่งทางหน่วยได้จัดกิจกรรมจำนวน 2 กิจกรรมได้แก่การจัดแสดงอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 212 หรือฮท 212 และการจัดแสดงอาวุธปืนเล็กยาวทราโวทา 21 และปืนลูกซองเดี่ยว 5 นัด พร้อมด้วยมีการจัดกำลังพลให้ความรู้กับเด็กนักเรียนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ของนักเรียนและเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์จากสถานที่จริงณกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ตรวจเยี่ยมการฝึกของนักศึกษาวิชาทหารของศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ประจำปี 2566 ค่ะ พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 และคณะตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารสังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ประจำปีการศึกษา 2566 ที่อุทยานการฝึกเฉลิมพระเกียรติศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น การฝึกในห้วงนี้ค่ะเป็นผลัดฝึกที่ 5 ของนักศึกษาวิชาทหารหญิงชั้นปีที่ 3 จำนวน 469 นายจาก 136 โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้มีการเข้าตรวจเยี่ยมสถานีการฝึกต่างๆทั้งสถานีการเข้าตีสถานีการตั้งรับร่นถอยสถานีกระโดดหอสูง 34 ฟุต ต่อจากนั้นได้มีการมอบประกาศเกียรติบัตรการกระโดดหอสูง 34 ฟุตให้กับนักศึกษาวิชาทหารพร้อมทั้งพบปะให้กำลังใจชุดครูฝึกและนักศึกษาวิชาทหาร ในการนี้ค่ะได้มอบขนมผลไม้เพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยจากคณะผู้บังคับบัญชาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก พร้อมทั้งได้ให้โอวาทแก่นักศึกษาวิชาทหารซึ่งเป็นกำลังสำรองอันสำคัญของกองทัพบกขอให้มีการใช้ความรู้ความสามารถระเบียบวินัยทางทหารลักษณะความเป็นผู้นำที่ได้จากการเรียนการฝึกไปใช้ในการพัฒนาตนเองสังคมและประเทศชาติรวมทั้งช่วยเหลือประชาชนต่อไป หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 38 ดำเนินการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดน่านห่วงตั้งแต่วันที่ 6 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2566 โดยใช้พื้นที่สนามฝึกฐานปฏิบัติการแสงเพนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกสอนในที่ตั้งปกติไปประยุกต์ใช้ในภูมิประเทศของจริงมีประสบการณ์และเข้าใจในการปฏิบัติทางยุทธวิธีระดับหมู่ทั้งการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงการทดสอบกำลังใจกระโดดหอสูง 34 ฟุตซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องอาศัยการรวบรวมความกล้าในการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที และอีกหนึ่งสถานที่ค่ะที่น้องๆชื่นชอบสำหรับการฝึกภาคสนามในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการดำรงชีพในป่า ซึ่งน้องๆจะต้องประกอบอาหารกินเองบางนายก็ถึงกับบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กินฝีมือของตัวเองซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของชีวิตลูกผู้ชาย ทั้งนี้นะคะหลังจากจบการฝึกภาคสนามน้องๆนักศึกษาวิชาทหารทุกนายจะได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบเอกและปลดเป็นทหารกองหนุนต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะค่ายฝึกเขาชนไก่หนึ่งในสถานที่ที่ใช้สำหรับฝึกนักศึกษาวิชาทหารที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะได้มีการปรับเปลี่ยนลุคค่ะในรูปแบบของรด.สะอาดปลอดภัยและอุ่นใจซึ่งวันนี้น้องฟ้าพาฟินจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดบรรยากาศของการฝึกในสถานีต่างๆรวมทั้งไปทดสอบความปลอดภัยของสถานีที่ท้าทายนะคะไปติดตามพร้อมกันกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารนะคะ วันนี้ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฟ้าถึงใส่ชุดแบบนี้ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ค่ายเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ นี่คือสถานีทดสอบกำลังใจค่ะ หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าการกระโดดหอนั่นเอง เห็นขนาดนี้แล้วความสูง 5 ชั้น 34 ฟุตเลยนะคะ วันนี้ค่ะฟ้าจะมาทดสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าที่นี่เนี่ยเขามีความปลอดภัย safety ขนาดไหนนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองโดดกันเลยนะคะ ไปกันเลย step แรกนะคะก็คือการแต่งร่มค่ะ คือการแต่งชุดนะคะ ใส่ชุดสายรัดตัวค่ะ ก่อนที่จะเตรียมกระโดดร่มนะคะ ก็คือมีเป็นขอเกราะปลดเร็วนะคะ สามารถปลดได้ในกรณีฉุกเฉิน สะดวกใช้ง่ายและปลอดภัยค่ะ step ที่ 2 ค่ะ legal check นะคะ ก็คือจุดตรวจเช็คอันตรายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุด บริเวณหน้าท้องขาสองข้างนะคะ เพื่อ safety ให้มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วน step สุดท้ายนะคะก็คือน้องๆค่ะจะได้ขึ้นมาชั้นที่ 5 ค่ะ เพื่อเตรียมรอกระโดดค่ะ ปรับสภาพจิตใจก่อนนะคะ บางคนอาจจะมีความวิตกกังวลกลัวนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ คุณครูนะคะ จะตรวจเช็คให้กำลังใจอยู่เสมอค่ะ แต่บางคนนะคะ ก็อาจจะกรี๊ดเสียงดังเลยทีเดียวค่ะ
ขออนุญาตโดดหอ สูง34 34 ฟุต ค่ะ ไป
ส่วนปลายทางนะคะจะมีแท่นรับโดดค่ะ ซึ่งจะมีคนนะคะมารับเราค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ต้องห่วงหรือเป็นกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเลยค่ะ
เดี๋ยวพอตบไหล่ปุ๊บนะครับ กระโดดสปริงตัวออกไป กระโดดไปแล้วปฏิบัติ3อย่างนะครับ
สีขาวของเรานะครับ
ยืนประตู
ประตูขวาครับประตูขวานะครับอยู่ประตูขวาครับขณะนี้นัก
ยืนประตู ดิฉันวชิราภรณ์หอทิพย์
ขออนุญาต
แป๊บนึง
ยังไงเอ่ย
ขออนุญาต
ขออนุญาต
โดดหอ
ไม่ได้แป๊บนึง
โดดหอ
โดดหอ
สูง30 ฟุต
โดดไม่โดด
สูง30 ฟุต
สูง34 ฟุต
ค่ะ ไปโดด
เดี๋ยวยังมาแล้วอันนี้จะมาแล้วนะครับสวยงามมากครับสวยงามมากครับครับเก็บคอเข่าเท้าชิดนะครับโดนมือ
ตาไหลเลย น้องปรางพี่สอบถามหน่อยตลอดระยะเวลา 3 ปีที่เราได้ฝึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดโลกใหม่มากๆเลยค่ะ จากผู้หญิงที่แบบว่าโอ้โหเรียบร้อยรักความสะอาดแต่พอได้มาฝึกรอดอเนี่ยฝึกความอดทนของเรา
ค่ะ
แล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นและยังเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายติดดินสบายๆด้วยค่ะพี่ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังอยากจะมาเรียนรอดอแต่ว่ายังลังเลอยู่ ก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะ ถึงจะขึ้นชื่อว่าเราฝึกทหารเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้หนักอย่างที่เราคิดทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าแบบเราจะเหนื่อยไหมจะอยู่ได้หรือเปล่าคือมันสบายมากๆจากใจพี่ปี3ค่ะ
ต้องการแสวงหาน้ำใช้วิธีนี้ได้นี่ตักนะ โอ้ อันนี้กูเพิ่งไปตัดจากป่าด้านหลังมานะครับ ถ้ากดแน่นมันจะไม่หมุน นี่ เอ๊ะ
ค่ะและนี่ก็คือสถานีการดำรงชีพในป่านะคะ ที่น้องๆนักศึกษาวิชาทหารจะได้รับความรู้ในการใช้ชีวิตดำรงชีพอยู่ในป่า และอยู่กับธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ร่ำรวยตัวเอง ประเทศชาติย่อยยับสังคมย่อยยับ จึงต้องมีความเสียสละเข้ามากำกับครับเชิญขึ้นเวทีเลยครับ
นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังได้ให้ความรู้ในเรื่องของอุดมการณ์ความรักชาติด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะฟ้าอยู่กับพลตรีวรวุฒิแสงทองค่ะ รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อยากทราบถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการบรรยายหน่อยค่ะในเรื่องของอุดมการณ์ของความรักชาตินี่เป็นยังไงบ้างคะ
การบรรยายของผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ภาคครับ ภาคแรกจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน และภาคที่2จากปัจจุบันไปสู่อนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเติมเต็มความเป็นไทย การที่เขาจะรักชาติเนี่ยเขาต้องรู้ตัวตนเขาก่อน การที่จะรู้ตัวตนของเขาต้องรู้จากประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์จะเป็นตัวบอกว่าเขาเป็นใคร
ทั้งนี้การฝึกภาคสนามจะช่วยให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นผู้นำที่ดี สร้างต้นแบบนักศึกษาวิชาทหารเพื่อเป็นกำลังสำรองระดับผู้บังคับบัญชาที่มีคุณภาพ สามารถสนับสนุนกองทัพบกตั้งแต่ยามปกติไปจนถึงยามสงคราม และเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า วันนี้น้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องฟ้าพาฟินนะคะ คุณผู้ชมคะทุกภารกิจที่ปฏิบัติล้วนมีความเสี่ยงค่ะ ซึ่งทหารหลายท่านอาจจะได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องประเทศชาติและผืนแผ่นดิน โดยในวันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับพันโทโคสิทธิ์ส่องแสงขจร หนึ่งในความภาคภูมิใจของกองทัพบกค่ะ ที่ได้เสียสละจากการปฏิบัติหน้าที่ แม้ว่าอาจจะได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ แต่ก็ยังดำรงซึ่งจิตวิญญาณของทหาร ติดตามได้จากคลิปพิเศษในชุดนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมพันโทโคสิทธิ์ส่งแสงขจรตำแหน่งปัจจุบันเป็นอาจารย์โรงเรียนเสนาการทหารบก ผมเคยเป็นนักรบครับ
จากเหตุการณ์การสู้รบบริเวณพื้นที่โดยรอบปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อ 22 เมษายน 2554 กองกำลังสุรนารีจัดกำลังเข้าปะทะฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง ในครั้งนั้นปรากฏชื่อร้อยตรีโคสิตส่งแสงขจรผู้บังคับหมวดปืนเล็กในขณะนั้นร่วมกับกำลังพลภายในหมวดทำการสู้รบกับกำลังฝ่ายตรงข้ามด้วยความกล้าหาญ
ปี 2554 ช่วงเดือนเมษาได้รับภารกิจให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยมีเหตุปะทะกันบริเวณชายแดนผมก็ลงไปทำหน้าที่บริเวณหน้าแนวมีการยิงกันมีการใช้ระเบิดลูกขว้างปะทะในระยะประชิด มีเสียงระเบิดดังขึ้นทุกคนก็ตรวจสอบเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นสักพักหนึ่งก็มีคนตะโกนว่าผู้หมวดถูกยิง ขณะนั้นผมก็ถูกส่งตัวซึ่งส่งตัวเนี่ยช่วงนั้นช่วงกลางคืนรุ่นน้องเองเนี่ยหน้าแนวก็ยังยิงปะทะอยู่ก็ต้องขน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเจ็บผมก็ถูกส่งตัวรักษาตัวมาตามลำดับแล้วก็รักษาตัวพักผ่อนประมาณเกือบ2 ปีได้ครับ ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ยังต้องมากายภาพต่อด้วยตัวเองจนถึงปัจจุบัน ผมเองเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่ทูลของอาจารย์ท่านได้ทรงไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับท่านได้ทรงพระราชทานพระราโชวาทให้ว่าชีวิตทหารก็แบบนี้แหละเราได้ทำหน้าที่ของทหารแล้วทำได้ดีที่สุด
พันโทโคสิตเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนช่วงเป็นร้อยเอกก่อนเข้าการฝึกอบรมในสูตรหลักก็มาทำงานที่เงินเต๋ภายหลังจาก หายแล้วพันโทโคสิตก็ได้เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรหลักประจำของราชการทหารบกแล้วก็มาเป็นอาจารย์ในการถ่ายทอดความรู้ความสามารถต่างๆประสบการณ์ในการรบสิ่งสำคัญคือพัฒนาระบบ Digital Transformation ได้ให้พันโทโคสิตเป็นผู้ดำเนินการ
ผมยังมีความตั้งใจความสามารถพร้อมที่จะทำทุกภารกิจที่ได้รับครับ
พันโทโคสิตเป็นตัวอย่างนะครับจากการที่นักรบนะครับในสนามรบเข้าสู่การเป็นนักรบของการใช้สติปัญญา เป็นตัวอย่างนะครับของการที่เห็นว่ากองทัพบกไม่ทอดทิ้งเขายังมีคุณค่าอยู่เสมอครับ
พันโทโคสิทธิ์ส่งแสงขจร ถือเป็นแบบอย่างของทหารอาชีพ ที่ทุ่มเทเสียสละในการปฏิบัติภารกิจ แม้จะมีความเสี่ยงในพื้นที่อันตราย ปัจจุบันยังคงปฏิบัติหน้าที่เป็นครูทหาร เป็นต้นแบบให้กับนักเรียนในโรงเรียนเสนาธิการทหารบก สมบทบาทวีรบุรุษผู้กล้า ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน
ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา
วันนี้ในอดีต 9 กุมภาพันธ์ ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 กัปตันเรือออสเตรเลียไทย ซึ่งเป็นเรือล่าสมบัติใต้ทะเลที่เช่ามาจากบริษัทในออสเตรเลีย และชักธงปานามา ยอมคืนโบราณวัตถุทั้งหมดที่ลักลอบขุดได้จากซากเรือโบราณที่อับปางในเขตเศรษฐกิจจำเพาะใกล้เกาะจวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีให้แก่ไทยหลังการเจรจากับกองทัพเรือประสบผลสำเร็จ ซึ่งวัตถุโบราณที่คืนมาได้แก่เครื่องสังคโลกและเครื่องปั้นดินเผาอายุราวปลายคริสตศตวรรษที่ 17 จำนวนกว่า 10,000 ชิ้น 9 กุมภาพันธ์ 2400 วันนี้ในอดีตสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือสมเด็จเจ้าพระยาองค์น้อยนามเดิมว่าทัศสกุลบุญนาคดำรงตำแหน่งเป็นพระยาศรีพิพัฒน์รัตนราชโกษาที่พระคลังสินค้าในรัชกาลที่ 3 เป็นผู้สำเร็จราชการในพระนครในรัชกาลที่ 4 และเป็นหนึ่งในคณะผู้แทนสยามในการเจรจาสนธิสัญญาเบลริงสนธิสัญญาของสยามกับสหรัฐเรียกว่าสนธิสัญญาแฮร์ริสและสนธิสัญญากับฝรั่งเศส 9 กุมภาพันธ์ 2528 วันนี้ในอดีตพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชปฏิสันถานกับราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในโอกาสที่เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรและสมาชิกศิลปาชีพพิเศษบริเวณโรงเรียนบ้านแม่แรมตำบลเตาปูนอำเภอ2จังหวัดแพร่ หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในเวลา 20 นาฬิกากับข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ